ให้หนูช่วยไหมคะ
ไหนจะบอกว่าทำกับข้าวไม่เป็นไง
ค่ะ แต่หนูแค่อยากช่วย
งั้นก็ไม่ต้องหรอก เพราะว่ามันจะเป็นภาระกับฉันเปล่าๆ
คุณทำกับข้าวอร่อยนะคะ อร่อยกว่าร้านดังๆที่หนูเคยกินอีก
นี่เธอจะมาประจบฉันเหรอ
เปล่านะคะ หนูพูดความจริง ถึงจะเคยกินแค่ครั้งเดียวก็เถอะค่ะ
โยเขาไม่ได้บอกเธอเหรอฮะ ว่าเธอมาประจบฉันนะมันก็ไม่มีประโยชน์หรอกโอ๊ย
คุณ คุณไหนเป็นอะไรไหมคะ ขอหนูดูหน่อย
ไม่ต้องอ่ะ
เดี๋ยว แผลลึกนะคะเนี่ย เดี๋ยวล้างก่อนค่ะ
ไม่ต้องเธอออกไป
ไม่ไม่ค่ะ ล้างก่อนค่ะโทษนะคะ ระวัง นี่ มีอุปกรณ์ทำแผลไหมคะ
น่าจะอยู่ในนั้นน่ะ มา
ไม่เป็นไรค่ะ
ฉันทำเองได้
แสบหน่อยนะคะ นี่ค่ะ
ขอบใจนะ ฉันว่าเธอไปอาบน้ำดีกว่า ตัวเปียกแบบนี้เดี๋ยวครัวฉันจะสกปรก
ค่ะ
เดี๋ยวฉันเก็บเอง
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เข้าใจ ที่มีแค่เพียงน้ำตา เคยตื่นจากฝันร้าย ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลงลอยผ่านไปช้าช้า ยิ่งกอดยิ่งรู้ยิ่งซึ้งว่าถึงวันหนึ่งก็ต้องลา แท้จริงคือภาพลวงตา เท่านั้น แค่มือที่สามที่ไม่มีความสำคัญ